แค่ไม่ต้องแคร์ว่าจะคำคนที่ดูถูก พูดตามใจตน คนแม่งย่อมคือคนความอดทน คนเรามีกันทุกคน
สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหนกระสุนตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่หลังจากที่กองทัพไทยกับเขมรรบกันนะครับกองทัพไทยก็ได้สร้างความเสียหายย่อยยับอับจนให้กับกองทัพเขมรเป็นอย่างมากนะครับซึ่งหลังจากการปะทะกันในครั้งนั้น อาวุธของเขมรมีความล้าสมัย จึงทำให้ไม่สามารถที่จะต่อสู้และก็สร้างความเสียหายให้กับกองทัพไทยได้ เมื่ออย่างที่เขมรตั้งใจเอาไว้นะครับ ซึ่งวันเวลาผ่านไปเขมรมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมากที่จะจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความแม่นยำสูงมีอำนาจการทำลายล้างสูงนะครับเพื่อนำมาต่อสู้กับกองทัพไทยถ้าหากว่าวันหนึ่งวันใดสองกองทัพนี้จะต้องต่อสู้กันเรื่องของพรมแดน พื้นที่ทับซ้อนหลายจุดนะครับที่ต่างฝ่ายก็ต่างอ้างว่าเป็นของตนเองนะครับ โดยที่ผ่านมาเขมรมุ่งมั่นเป็นอย่างมากในการจัดหาอาวุธโดยเฉพาะระบบจรวดหลายลำกล้องที่มีพิสัยการยิงระยะไกลแล้วก็มีความแม่นยำสูงนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเขมรก็จะมีระบบจรวดลำกล้องอย่างเช่น บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กาดจากรัสเซียนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นระบบจรวดลำกล้องที่มีระยะยิงที่ไกลแต่ว่ามันไม่ได้นำวิถีนะครับก็เลยทำให้เขมร ต้องจัดหาอาวุธรุ่นใหม่จากประเทศจีนนะครับซึ่งเขมรก็ได้รับความช่วยเหลือจากประเทศจีนจนทำให้เขมรมี ปืนใหญ่อัตราจรรวมไปจนถึงระบบจรวดลำกล้องเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่น ระบบจรวดลำกล้อง อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ แล้วก็ยังมีระบบจรวดลำกล้อง พี เอช แอล ศูนย์สาม นะครับซึ่งมีระยะยิงไกลถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรนะครับตามข้อมูลที่พวกเราสามารถที่จะหาได้ทั่วไปนะครับ ใน Google ว่าเขมรมีอาวุธประเภทนี้ แต่ระบบจรวดลำกล้อง พี เอส แอล ศูนย์สาม ของเขมรที่เขมรได้รับจากจีน ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นรุ่นท็อปสุดที่กองทัพจีน จัดหาให้กับ กองทัพเขมรสามารถยิงได้ไกลถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรจริงหรือเปล่านะครับระยะยิงไกลของระบบจรวดลำกล้องรุ่นใหม่ของเขมรนะครับสามารถที่จะยิงลึกเข้ามายังแนวหลังของฝ่ายศัตรูได้หรือว่าลึกเข้ามายังพื้นที่ในเขตประเทศไทยได้เป็นร้อยกิโลนะครับซึ่งในพื้นที่รัศมีการยิงขนาดนี้ ระบบจรวดลำกล้องของเขมรสามารถที่จะยิงโจมตีไปยังค่ายทหารฐานทัพของไทยที่อยู่ตามแนวชายแดน ตะเข็บชายแดนไทยเขมรได้หลายแห่งนะครับ ซึ่งในสื่อโซเชียลกล่าวว่า ระบบจรวดลำกล้องของเขมรสามารถยิงได้ลึกเข้าไปถึง ฐานทัพอากาศกองบินหนึ่งโคราช ซึ่งเป็น สนามบินที่มีเครื่องบิน เอฟ สิบหก ประจำการอยู่หลายสิบลำนะครับซึ่งแอดมินก็ไม่แน่ใจว่าระบบจรวดลำกล้องของเขมรสามารถยิงได้ไกลลึกเข้าไปถึงขนาดนั้นหรือเปล่านะครับหรือว่าถ้าหากทำได้เขมรกล้ายิงหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าหากเขมรกล้าทำถึงขนาดนั้นก็ต้องแสดงว่าเขมรต้องมีแบล็กผู้อยู่เบื้องหลังการให้การสนับสนุนที่แข็งแกร่ง แล้วก็การันตีในการส่งกำลังบำรุงให้กับเขมรนะครับเพราะว่าถ้าหากว่า เขมรกล้าทำถึงขนาดนั้น สงครามระหว่างไทยเขมรก็จะขยายเป็นวงกว้าง เป็นการรบแบบเต็มรูปแบบนะครับใครมีอะไรก็คงจะจัดหนักจัดเต็มกันเต็มที่นะครับก็ไม่แน่ใจว่าเขมรสามารถที่จะรับมือกับกองทัพไทยได้หรือเปล่านะครับถ้าหากว่าเขมรกล้าทำถึงขนาดนั้นนะครับโดยตามข้อมูล ระบบจรวดลำกล้อง พี เอส แอล ศูนย์สาม ที่เขมรได้รับจากจีนก็ไม่ได้มาเต็มระบบแบบที่จีนใช้นะครับโดยเฉพาะระบบนำวิถีซึ่งตามข้อมูลที่ประเมินกันในกลุ่มประเทศอาเซียนหรือว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เชื่อกันว่าระบบจรวดและลำกล้อง พี เอส แอล ศูนย์สาม ที่เขมรใช้อยู่ไม่น่าจะเป็นรุ่นที่นำวิถีหรือว่านำวิถีไกลสุดด้วยชุดเรดาร์ในตัวของมันเองได้ในระยะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เต็มที่ก็ไม่น่าเกิน เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับเพราะว่าจีนคงไม่ขายรุ่นท็อปสุด ให้กับประเทศกัมพูชานะครับแต่ถึงขายให้ระบบบริการเรดาร์ภาคพื้นของเขมรก็ยังไม่น่าที่พร้อมจะสนับสนุนการยิงในระยะไกลได้นะครับแต่ว่าที่น่ากลัวก็คือว่าถ้าเขมรกล้ายิงจรวดแบบต่อระยะ ที่สามารถยิงได้ไกลถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรจริงนะครับมันก็จะไร้ความแม่นยำเหมือนกับการจุดบั้งไฟนะครับแล้วก็ปล่อยตกแบบวิถีโค้งแบบควบคุมด้วยการคาดเดานะครับซึ่งมันก็ไม่ต่างจากการยิงมั่ว จรวดอาจตกในพื้นที่ชุมชน ที่ไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์ จะเป็นพื้นที่ที่ประชาชนอยู่กันหนาแน่นนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนซึ่งถ้าหากเขมรทำแบบนั้นจริงหรือว่าใช้อาวุธหนักใส่ไทยก่อนนะครับก็เตรียมตัวโดนกองทัพบกสวนกลับแบบ หนักได้เลยนะครับ แต่กองทัพไทยของเราก็มีระบบป้องกันภัยทางอากาศอยู่หลายแบบหลายรุ่นนะครับ ซึ่งถ้าหากจะปะทะกันจริงๆถ้ากองทัพไทยเอาระบบป้องกันภัยทางอากาศไปประจำการอยู่ตามจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำคัญตาม พื้นที่ที่ มีความเสี่ยงที่อาจจะโดน เขมร ยิงถล่มโจมตีก็น่าที่จะป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมปีนี้นะครับ ก็จะมีการประชุม คณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า จี บี ซี นะครับระหว่างประเทศไทยกับเขมรนะครับแต่ว่าเขมรก็ขอเลื่อนโดยอ้างว่าติดธุระต้องเดินทางไปยังประเทศจีนนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าติดธุระจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าคิดไม่ดี ก็เลยกลัวนู่นกลัวนี่หลอนไปเรื่อยนะครับก็เลยต้องขอเลื่อนการประชุมเพราะว่าสถานการณ์ ในสื่อโซเชียลค่อนข้างที่จะร้อนระอุนะครับต่างฝ่ายก็ต่างเตรียมความพร้อม สำหรับ เหตุการณ์ที่อาจคาดไม่ถึงนะครับเพราะว่าทั้งสองประเทศก็เคยปะทะกันมาแล้วเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับเราก็ไม่รู้ว่า มันจะเกิดเหตุอะไรนะครับซึ่งฝ่ายเขมรก็ขอเลื่อนประชุมประชุมก็น่าจะเลื่อนไปประมาณเดือนเมษายนที่ถึงนี้นะครับส่วนทางด้านกองทัพ ก็เตรียมความพร้อมตามภารกิจหน้าที่ซึ่งประชาชนก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับเพราะว่าทางกองทัพตั้งมั่นแข็งขันในการที่จะดูแลประเทศไทยของเราดังนั้นเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้ประชาชนสบายใจได้เลยนะครับว่ากองทัพไทยสามารถที่จะปกป้องอธิปไตยของประเทศได้ทันทีถ้าหากว่ามีเหตุ จำเป็นที่จะต้องใช้กำลังกันนะครับกองทัพไทยก็พร้อมที่ จะต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาตินะครับแต่ว่าการทำศึกสงครามมันก็ต้อง มีนักการเมืองมีการเจรจาก่อนนะครับก่อนที่จะเกิดสงครามนะครับ ส่วนทางด้านพวกเขมรพลัดถิ่นนะครับที่อาศัยอยู่ในเกาหลีใต้หรือว่าในญี่ปุ่น หรือว่าในแคนาดานะครับ ก็ได้พยายามตั้งก๊วนทวงคืนเกาะกูด โดยพยายามกดดันรัฐบาลเขมรนะครับให้ยื่นเรื่องไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ เพื่อลงโทษประเทศไทย เพื่อที่จะทวงคืนเกาะกูดจากประเทศไทยของเรานะครับก็ไม่รู้ว่าคนกลุ่มนี้เขาเป็นบ้าอะไรกันนะครับคิดว่าเกาะกูดเป็นของเขมรนะครับ ส่วนทางด้านผู้นำเขมร นายฮุนเซนนะครับก็ได้กล่าวว่าเขมรได้คุยกับประเทศไทยมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีนะครับในเรื่องของเกาะกูด ซึ่งถ้าหากว่าจะให้เขมร ทวงคืนเกาะกูดแล้วก็ยื่นเรื่องไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศอาจจะเป็นสาเหตุก่อให้เกิดสงครามระหว่างเขมรกับไทยก็เป็นได้นะครับ และถ้าหากเกิดสงครามกันจริงๆเขมรก็ไม่น่าที่จะสู้กองทัพไทยได้ หรือว่าจะให้เขมรยื่นเรื่องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเขมรก็อาจจะโดนตำหนิเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เป็นได้นะครับเพราะว่า ข้อมูลหลักฐานต่างๆนานานะครับเกาะกูดเป็นของไทย ไม่ได้เป็นของเขมรตามที่พวกเขมรพลัดถิ่นเหล่านี้เข้าใจนะครับ
ย่างขามไปเห็นเป็นเขมรบ่วะ แมน โอ้ยอย่าว่าถอดด้วย
บ่ได้เสียค่าจ่ายหยังวะ
อีหลี บ่เสีย
ค่าหัวนี่บ่
บ่เสียเลย ไหนกล้องไปเอิญทุกคนอยู่ เออเดี๋ยวไปเบิ่งเขมร
แม่นอยู่บ่ล่ะ
เยอะหมกอันมันนะตานะ ใครหน้านี่แม่เลยติดแม่เลยนี่
มันเว้าหยัง
เออ
จัก ประเทศเขมรบ่
แม่นอีหลีเขมรอีหลี
โอ้ย
คลิปนี้ก็ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับอย่าไปคิดมากทหารเขาเล่นกันนะครับ ซึ่งแอดมินก็เอามาในสื่อโซเชียลเขาแชร์กันนะครับก็ดูแล้วมันตลกดีนะครับ แอดมินก็มาจากในเพจของคุณภูดลหนึ่งหกแปดนะครับ ซึ่งก่อนจะจบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมขอบคุณมากครับ
ពួកយើងជាឆាតជងកម្ពុជា។